อยากเห็นใจ หวังเก็บเงินไว้ แต่งกับเธอ จงรอพี่ก่อนขอวอนเธอน้อง อย่าให้พี่มองเพราะน้องนะ พี่รักเนื้อนวลยังทนซึ้งคิดถึงพี่บางนี่ปากถึงมุก ส่วนพี่ที่เพ้อ คิดถึงอย่างแรง อายุหลายแล้วมันเมื่อย ขอ เสียงดนตรีเบส กระเดื่องขึ้นที่ฟัน ฟิวนิดหนึ่ง ที่ฟิวนะ จงรอพี่ก่อนขอวอนเธอน้อง อย่าให้พี่มองเพราะน้องนะ พี่รักเนื้อนวลยังสุดซึ้งคิดถึงพี่บางหรือเปล่าเธอ ส่วนพี่ที่เพ้อ คิดถึง อย่างแรง ปรบมือให้ผมหน่อยครับผู้ใดตบมือขอให้เหมือนดีเหมือนเสียน ท่านผู้มีเกียรติที่รักและเคารพ ต่อจากนี้ไปเราจะไม่มีการไลฟ์สดยกเว้นเพจทางวัดเท่านั้น โอ้ยกล้องวัดกันหลายครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัว ศิลปินต่อจากนี้จากอดีตถึงปัจจุบัน สร้างสรรค์งานเพลงโดยครูสลาคุณวุฒิ ให้การสนับสนุนโดยพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศ จากงานเพลงแรก ยังคอยที่ซอยเดิม จนกระทั่งปัจจุบันนี้หนีมามุมเป็นเกียรติหลายนางไอของอาย นี่คือศิลปินนักบุญเมตตาธรรมคำจุนโลก ลูกทุ่งหมอลำเสียงสุดแลน ปรบมือให้กับลูกหลานของพี่น้องมนแคนแก่นคูน ส่งงานเพลงมอบความคิดว่าพี่น้อง พาพี่น้องไปแต่งงาน
สวัสดีครับ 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 ขอบคุณที่ยัง รัก กัน ที่ยังบ่ลืมในสัญญา ขอบคุณที่ยัง รักษาหัวใจของอา โอ้ โดนและน้องที่เขาเป็นแฟนกัน แต่อายนั้นก็ทันไม่มียังเลยผ่านฮ้อนผ่านหนาวกับเรื่องราวที่คุ้นเคยจนมาฮอดเมื่อลงเอยได้แต่งงานกัน ถึงบ่มีเงินทองของมันเป็นแสนเป็นล้านถึงบ่ได้จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โตบ่ได้ใส่ชุดโกหรูหรา บ่สำคัญต่อกันดอกหัวใจ ขอฟ้าดินเป็นพยานคู่ครองสองเฮาขอผู้เฒ่าขอแม่ผูกแขนป้อนไข่สู่ขวัญรักเจ้ากับอา งานแต่งคนจน มีแต่หอยยิ้มปนน้ำ ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกใบด้วยนะครับทุกบาททุกใบครับ สวัสดีด้านข้างเวทีด้วยนะครับ ด้านหน้ามอนแคนน้ำเด้อ โดนและเนาะที่เราเป็นแฟนกันขอบคุณครับแต่อายนั้นก็ทันมียังเลย ผ่านฮ้อนผ่านหนาวกับเรื่องราวที่คุ้นเคยจนมาฮอดเมื่อลงเอยได้แต่งงานกัน ถึงว่ามีเงินทองของมันเป็นแสนเป็นล้านถึงบ่ได้จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โตบ่ได้ใส่ชุดโกหรูหรา บ่สำคัญต่อกันดอกหัวใจ ขอฟ้าดินเป็นพยานคู่ครองสองเฮา ผู้เฒ่าพ่อแม่ผูกแขนป้อนไข่สู่ขวัญ ขอบคุณครับ งานแต่งคนจน มีแต่หอยยิ้มปนน้ำตา งานแต่งค คนจน มีแต่คอยยิ้มปนน้ำ ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบพระคุณมากๆครับ เราอยู่ด้วยกันนานนะครับอย่าเพิ่งน้อยใจนะครับ ท่านยืมมาเถิงแต่ผมสีมาใหม่ ผมจะแง่เขามาใหม่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับท่านยืมมาถึงแต่ค่อยแง่มาใหม่ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แข็งแรงนะครับ ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวหมดก่อน ในโอกาสพิเศษวันนี้ครับ ขอพี่น้องแฟนเพลงทุกท่านมีความสุขมากๆครับร่ำรวยร่ำรวยครับ แข็งแรงครับ ขอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติดชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยคอย ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแค่นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ ขอบคุณครับ สารต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเบิกก็งามตามหา เจดีย์เป็นสุขรวมใจพาสุ เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสวมเหรียญพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ลูกรวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่า ศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ลูกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนไม่พ้น ความ สวยฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วย ชี้ทาง สัพพุทธชิตา จะสัจจานิ เยนะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภัง สัมปโตนุตโมมหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเม สาธุ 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 หลงไส้มนแก ชื่อกันก็ได้ โอ้ยแข็งแรงแข็งแรงครับ อยู่ดีมีแห้งหลานเนาะ แข็งแรงแข็งแรงครับ ใหญ่มาแล้วมนแคน เล่นน้ำกินตมมันกันเนี่ย ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสวมเหรียญพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่า ศิษย์หลวงพ่อรวยเดี๋ยวมาใหม่ ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่เคยทำเจ็บที่เคยดอกให้พ้นทุกความสวยฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วย นำพา ขอบคุณครับ ได้ขึ้นไปหลายๆครับ ร่ำรวยร่ำรวยครับแข็งแรงแข็งแรงด้วยครับ
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ ขอให้มีความสุขด้วยนะครับ
สาธุขอ ขอให้ผู้ขายางได้ สาธุ
กินนิดหน่อยที่นะ น้ำหนักเกินกันยังก็ได้แล้ว
กินเนี่ยนะ
ครับวันนี้เป็นหน้าที่ของพวกเรานะครับ ขออนุญาต กราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับคารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาอยู่ที่ พุทธสถานอันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับ วัดบางปิงครับ ตำบลนาดีอำเภอเมืองสมุทรสาคร วันนี้เป็นหน้าที่ของพวกผมครับมนแคนแก่นคูณครับศิลปินจากอีสานบ้านเฮา นะครับ มาสวัสดีและมากราบคารวะคุณครูบาอาจารย์ผมครับกราบนมัสการพระครูวิชิต